เมาเล่าเรื่องหุ้นค่ะ วันนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ 22 พฤษภาคม 2564 ค่ะ กูรูหุ้นพันล้าน นักลงทุนระดับตำนานเสี่ยยักษ์ วิชัยวชิรพงศ์กับสุดยอดวิชาลงทุน 27 ตอน เรียบเรียงโดยพีบุญชนะวิวัฒน์ เรื่องราวประสบการณ์การลงทุนจนกลายเป็นสุดยอดวิชาลงทุนของเสี่ยยักษ์ได้รับการอนุญาตให้นำมาเผยแพร่ผ่านอีบุ๊ก 27 ตอน โดยพีบุญชนะวิวัฒน์เพื่อแจกฟรีให้กับนักลงทุนค่ะ คุณป้าเมาขอถือโอกาสนี้ ขออนุญาตทั้งเสี่ยยักษ์และคุณพีนำอีบุ๊กมาอ่านผ่านช่อง YouTube และพอดแคสต์คุณป้าเมาเล่าเรื่องหุ้น เพื่อประโยชน์สำหรับนักลงทุนรุ่นต่อๆไป สมเจตนารมณ์ของท่านทั้งสองมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะ ตอนที่ 21 ตลาดแบบไหนเล่นแล้วได้ตังค์ การอ่านอารมณ์ตลาดถ้ารายย่อยสงบเสงี่ยมเจียมตัว ฝรั่งไม่เข้า ขออภัยค่ะ ฝรั่งไม่เข้า บอกได้เลยว่าเล่นหุ้นไม่ได้ตังค์ ถ้าจะเล่นหุ้นให้ได้กำไร รายย่อยต้องมีจุดมั่นใจ นักเก็งกำไรแห่กันเข้ามาเล่นตามน้ำ ตลาดแบบนี้ได้ตังค์ ตลาดหุ้นแบบไหนที่เล่นแล้วไม่ค่อยได้ตังค์ น่าเบื่อ เสี่ยยักษ์วิชัยวชิรพงศ์บอกว่า กรณีที่รายย่อยสงบเสงี่ยมเจียมตัวและฝรั่งไม่เข้า ตลาดหุ้นช่วงนั้นก็จะเงียบเหงาไม่น่าเล่น บอกได้เลย เล่นหุ้นไปก็ไม่ได้เงิน อยู่นิ่งๆดีที่สุด ถ้าคิดให้เป็นหลักวิทยาศาสตร์ อธิบายได้ว่า เพราะเงินไม่มีมาหมุน ทำกำไรยากถ้าจะเล่นหุ้นแล้วได้เงินรายย่อย ต้องมีจุดมั่นใจ นักเก็งกำไรต้องตามน้ำกันแหลก หุ้นมันจะวิ่งจูดหรือขึ้นไปทำนิวไฮจุดสูงสุดใหม่ก็ได้ เสี่ยยักษ์อธิบายว่าช่วงที่หุ้นขาขึ้นมันจะมีจังหวะพักตัว จากนั้นให้สังเกตว่ามักจะมีข่าวดีมาหนุน จังหวะ2ที่ทุกคนมองว่าราคามันวิ่งขึ้นไปทำนิวไฮช่วงนี้แหละนักเก็งกำไรจะแห่ตามกันแหลก ทั้งนี้สำหรับช่วงพักตัวในหุ้นพื้นฐานดีๆ จะใช้เวลาค่อนข้างนาน ไม่ค่อยรีบร้อนขึ้น จะตรงกันข้ามกับหุ้นปั่นที่รีบร้อนขึ้น ยกตัวอย่างหุ้นปตท.เวลาเขาจะทำหุ้นตัวนี้ เขาจะต้องค่อยๆเก็บ บีบให้เหลือแต่คนที่ใจถึงจริงๆ พอทุกคนหมดแรงมันก็จะวิ่ง ยิ่งหุ้นตัวใหญ่ ถ้าเขารู้ว่าตอน IPO มีคนไปแย่งกันจอง หุ้นไม่พอขาย พอเข้าตลาดมาปั๊บ เขาจะพยายามกดราคา เพื่อกดลงมารับต่ำๆ ถ้าวันแรกเปิดมาสูง เขาก็จะเทรดให้ทุนต่ำลงมาก่อน แต่คุณดูพอมันเก็บของสะสมหุ้นได้พอแล้ว สังเกตว่า volume peak เก็บของได้แล้ว ราคาปรับตัวลงมาเสร็จ คราวนี้ปริมาณซื้อขายจะไม่ได้เยอะ สภาพคล่องจะเริ่มตึงขึ้น ราคาจะค่อยๆขยับขึ้นช้าๆ บางทีก็เล่นไซด์เวย์อยู่นาน จนคนซื้ออึดอัด ใครทนไม่ไหวก็คืนของให้เขา แต่พอเขารวบรวมหุ้นได้เต็มที่แล้ว พอ MACD ระยะเดือนตัดขึ้น ทีนี้มันวิ่งขึ้นเร็วมาก เสี่ยยักษ์อธิบายว่าส่วนตัวชอบใช้กราฟ MACD ระยะเดือนหรือ month เป็นดัชนีชี้นำหลักสำหรับการลงทุนรอบใหญ่ๆ ที่ผ่านมาก็ใช้ได้ผลดีมาตลอด แต่ถ้ามาถามรายละเอียดเกี่ยวกับทฤษฎี ผมไม่รู้ แต่รู้ว่าถ้า MACD ทะลุศูนย์ลงไปเลยไม่ดี แต่ถ้า MACD อยู่ต่ำกว่าศูนย์ มันจะขึ้นมาที่ศูนย์ก่อน จากนั้นหุ้นจะปรับตัวลงอีกรอบ คือมีการพักตัวรอบใหญ่ แล้วถ้ามันกลับมาที่ศูนย์อีกที บีบตัวแล้ว ตัดขึ้น คราวนี้หุ้นจะเป็นขาขึ้นรอบใหญ่ เสี่ยยักษ์บอกว่าระหว่างการก่อตัวของหุ้น จากประสบการณ์ดูกราฟ ราคาเราขออภัยค่ะ จากประสบการณ์ดูกราฟราคา เราจะรู้เลยว่าถ้าใครดูเป็นรู้จริง กราฟไม่มีหลอก อย่างเช่นหุ้น ATC ถ้าจับ จุดถูก MACD ระยะเดือนตัดขึ้นชัดเจน ช่วงปลายปี 2545 สัญญาณดีมาก แต่ก็ต้องทำการบ้านด้านปัจจัยพื้นฐานประกอบด้วย ไม่ใช่สุ่ม 4 สุ่ม 5 รีบเข้าไปซื้อ ตอนนั้นทั้งกราฟและข้อมูลพื้นฐานยืนยันในทิศทางเดียวกัน เรารู้เลยว่าหุ้นตัวนี้มันจะ turn around พอวงจรปี ขออภัยค่ะ พอวงจรปิโตรเคมีมันมาปี 2546 หุ้นขึ้นมหาศาลเลย หรืออย่างหุ้นปตท.ตัว MACD ระยะเดือนมันตัดลงมาตั้งแต่ต้นปี 2519 แล้ว หุ้นปตท.ค่อยๆลงมาจาก 270 บาทลงมา 200 บาท ช่วงนี้รู้เลยว่ามันกำลังพักตัวหลังจากขึ้นมาต่อเนื่องยาวนาน 3 ปี ช่วงปี 2546 ถึง 2548 ช่วงที่ MACD ของหุ้นปตท.ตัดลงมาทั้งสองเส้น มันยังถ่างกันอยู่เยอะ ผมก็รอให้ MACD มันบีบ พร้อมที่จะตัดขึ้นก่อน เราถึงจะมีจุดมั่นใจเข้าซื้อ เพื่อเล่นรอบใหญ่ เรารู้ว่าพื้นฐานของหุ้นดีมากอยู่แล้ว ขออภัยค่ะ เรารู้ว่าพื้นฐานของหุ้นดีมากอยู่แล้ว แต่หุ้นทุกตัวจะต้องมีระยะพักตัว บางครั้งอาจจะกินระยะเวลานานหลายเดือน บางครั้งครึ่งปี บางตัวนาน 2-3 ปี เสี่ยยักษ์อธิบายถึงระยะพักตัวของหุ้นเพิ่มเติมว่า สาเหตุที่หุ้นบางตัวพักตัวนาน แสดงว่ามีคนเจ็บกับหุ้นตัวนั้นเยอะ มันต้องใช้เวลารอผลการดำเนินงานหรือข่าวดี หุ้นถึงจะมีแรงกลับมาสู้ใหม่ แต่ถ้าเป็นหุ้นที่กำไรดีอยู่แล้ว ระยะพักตัวก็อาจจะไม่นานมาก วิธีการในการวิเคราะห์หุ้นระดับลึกของเซียนหุ้นรายนี้มีขั้นตอนอย่างไร สมมุติผมจะวิเคราะห์หุ้นปตท.เรารู้ว่ากำไรสุทธิปีนี้ไม่น่าจะหนีหุ้นละ 30-35 บาท เทรดกันที่ค่า PE ต่ำแค่ 6-7 เท่า เราก็ประเมินว่าถ้าราคาน้ำมันในตลาดโลกยังอยู่สูงอย่างนี้ไปอีกหลายปี หุ้นปตท.ยังไงก็ต้องดี แต่หุ้นลงมาเหลือ 210 ถึง 220 บาท คราวนี้เราก็รอเวลาให้กราฟ MACD ยืนยันการตัดขึ้นก่อน เราค่อยเข้าไปซื้อ เปอร์เซ็นต์ความเสี่ยงก็จะไม่สูง ระยะเวลารอเวลาราคาขึ้น ขออภัยค่ะ ระยะเวลารอราคาวิ่งขึ้นก็ไม่นานด้วย มันเป็นสูตรวิธีคิดว่าการที่ MACD มันบีบแล้วรอตัดขึ้นเหนือศูนย์ ราคาหุ้นอยู่ในเขต oversold คืออยู่ในเขตขายมากเกินไป จนข่าวร้ายไม่มีผลต่อราคา ไม่มีทางร้ายไปกว่านี้แล้ว คนที่ติดหุ้นอยู่จะให้ขายก็ไม่อยากขายขาดทุนมาก จะให้บุมบามรีบซื้อก็ยังไม่กล้าซื้อ นิ่งๆ เฉยๆ ชาๆ จุดนั้นคือจุดที่อันตรายที่สุด แต่เป็นจุดที่ปลอดภัยที่สุดคือประมาณตีห้าถึงตีห้าครึ่ง จ่ายกับข้าวสบายๆ ไม่ต้องแย่งกับใคร ถ้าอยากจะรวย คุณต้องรอจังหวะนี้ให้ได้ โปรดติดตามตอนต่อไปตอนที่ 22 รู้จักคำว่ารอคอย กับกูรูหุ้นพันล้านนักลงทุนระดับตำนานเสี่ยยักษ์วิชัยวัชรพงศ์กับสุดยอดวิชาลงทุน 27 ตอน เรียบเรียงโดยพีบุญชนะวิวัฒน์ ผ่านช่องคุณป้าเม่า-เล่าเรื่องหุ้นใน YouTube แห่งนี้และพอดแคสต์ช่องคุณป้าเม่า-เล่าเรื่องหุ้น พบกันใหม่ตอนหน้าค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีในการลงทุนค่ะ สวัสดีค่ะ